นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันดมยังกรณียเมตตสุตังภะโน มะเส การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวะเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญมัญญาสาดุขมิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจาติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทธกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกาวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวาเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิคาสัญญานัญญามัญญาสาดุขามิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจาติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทธกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกาวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจะคุดดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวะเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอนาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิคาสัญญานัญญามัญญาสาดุขามิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยาพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอัปปกิจโจจาสลาหุกวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอัปปะคโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวะเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอนาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญมัญญาสาดุขมิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยาพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวะเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญมัญญาสาดุขมิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเข เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจาติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอาภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสามุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอัปปกิจโจจาสัลลาหุกาวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอัปปะคโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวาเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญมัญญาสาดุขมิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเข เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตัญจะสัมภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง โอทังอาโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวะเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญามัญญาสาดุขามิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง เมตัญจะสัมภาโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง โอทังอาโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามาหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปกิจโจจาสลาหุกาวุติ สันตินาทาริโยจานิปโกจาอปะคาโภกุเลสุอานานุคิโท นาจาคุดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวาเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิคาสัญญานัญญามัญญาสาดุขามิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจาติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวาตัสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยพระมะเมตังวิหารังอิทามะหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ การณียมัทกุสเลนะยันตังสตังปะดังอภิสเมนจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจาสมุดุอนาติมานี สันตุสโกจะสุภาโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติ สันตินาธาริโยจานิปโกจะอัปปะคโภกุเลสุอานานุคิโท นาจะคุดดังสมาจาเรกินจิเยนาวินยูปะเรอุปวาเดยุง สุขิโนวะเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปาโนภูตทิตาสวาทาวารวะอานาวเสสา ทีฆาวะเยมหันตาวามัชฌิมารสกะอนุกทุลา ทีทาวะเยจะอาทิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสเบสตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเพธานาติมัญเยทากถาจินังกินจิ พายาโรสนาปฏิคาสัญญานัญญามัญญาสาดุขมิเชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตามานุรักเค เอวัมปิสัมภาภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง เมตัญจะสัมภาโลกสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณอง โอทังอาโทจาติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสปตัง ติทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตสวิกตามิโท เอตังสติงอาทิเทยาพระมะเมตังวิหารังอิธามะหุ ดิทิจะอนุปกรรมศีลาวาดาสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทังนาหิชตุกัปภะเสยังปุณเรติติ